คุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่า koala จะให้ลูกกินอุนจิของแม่ตัวเอง เอ้า แล้วมันทำอย่างนั้นไปทำไมล่ะ เราไปฟังเหตุผลกันค่ะ ลูก koala จะดื่มนมแม่ของมันในช่วง 6-7 เดือนแรกในกระเป๋าหน้าท้องและค่อยๆเติบโต แต่ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 22-30 มันจะเริ่มกินสารที่เรียกว่าเพปซึ่งเป็นของเหลวที่อยู่ในอุนจิของ koala ตัวแม่ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า koala เนี่ยเป็นสัตว์ที่กินใบยูคาลิปตัสใช่ไหมคะ ซึ่งใบยูคาลิปตัสเนี่ยมันเป็นพิษ แต่ koala ที่โตเต็มที่แล้วมันกินได้ค่ะ เพราะมันมีจุลินทรีย์ที่สามารถทำลายความเป็นพิษของใบยูคาลิปตัสได้ แต่ koala ที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยมันยังไม่มีจุลินทรีย์ตัวนี้อยู่ในร่างกายเลย เท่ากับว่าถ้ามันไปกินใบยูคาปุ๊บ มันจะสู่ขิตแน่ค่ะ ฉะนั้น koala ตัวแม่จำเป็นจะต้องถ่ายทอดจุลินทรีย์ที่ว่านี้ให้กับลูกของมัน นั่นก็คือให้ลูกของมันกินอุนจิของแม่ตัวเองนั่นแหละค่ะ นอกจากจุลินทรีย์ตัวนี้จะจำเป็นต่อการย่อยใบยูคาลิปตัสแล้ว อุนจิของแม่ก็ยังเป็นแหล่งโปรตีนที่อุดมสมบูรณ์อีกด้วยนะคะ